ผมมองมันด้วยใจเต้นระทึก แน่นอนครับถ้ามันมาเจอเข้าละก็กอสระเอมเกมพูดได้สั้นๆ เอ็ม สิบหก ที่ถืออยู่ยกขึ้นทาบสายตาผ่านศูนย์ไปกั้นลมหายใจด้วยการยิงเพียงครั้งเดียวผมต้องกวาดพวกมันให้เรียบถ้าไม่อย่างนั้นมันรู้จุดยิงของผมกลูกันเข้ามาแน่มีดเพียงเล่มเดียวก็ตัดสินชะตากรรมชีวิตผมให้ล่วงหล่นไปสู่จุดจบข้างล่างได้แง่ๆก้าวเข้ามาให้มันก้าวเข้ามาพอได้ระยะฉกรรจ์ผมตัดสินใจบีบไกปืนเสียงไรเฟิลโจมตีอันดุเดือดคำรนก้องด้วยระบบการยิงออโต้ที่กะกดให้หมดแมกกาซีนที่บรรจุกระสุนอยู่ภาพที่เห็นมันน่าดูยิ่งนักสำหรับสายตาเพชฌฆาตสงครามทั้งหลาย นั่นคือมันผงะหงายกระเด็นไปคนละทางสองทางห้าคนที่รวมกันมานั่นเชื่อแน่ว่าไม่มีใครพ้นทางปืนแน่นอน ผมรีบโยนปืนทิ้งคว้าเชือกที่ห้อยอยู่แล้วไต่ลงอย่างรวดเร็วแน่นอนช่วงเวลาต่อไปนี้ผมกำลังเล่นเอาเถิดกับมฤตยูอย่างเสี่ยงที่สุดเสียงปืนเงียบลงพวกมันต้องวิ่งกลูกันมาดูพรรคพวกที่เจอกระสุนแน่จากนั้นมันก็จะหาทิศทางของปืนว่ายิงจากทางไหนหากโชคผมร้ายโผล่มาเจอเชือกที่ผูกติดกับก้อนหินก็ไม่ต้องพูดอะไรกันอีกตายโหงลูกเดียว ผมปีนลงมาอย่างชนิดที่เรียกว่าเคี่ยนสถิติการโหนเชือกในการเข้าฝึกภาคสนามสำหรับการใช้อุปกรณ์ช่วยรบชนิดนี้ไม่ว่าในครั้งไหนทั้งสิ้นมีความรู้สึกเหมือนกับว่าพื้นหินข้างล่างมันช่างอยู่ไกลเหลือเกินปีนตั้งนานไม่เห็นถึงสักที กำลังใจเต้นระทึกเสียงตะโกนเบาๆจากข้างล่างทำให้รู้ว่ารอดแน่แล้วกาลานเร็วเข้าผมทิ้งตัวยวบลงมาส้นเท้ากระแทกพื้นดังกึกสองสาวผวาเข้าหาผมในความมืดคว้าแขนคนละข้างเป็นยังไงคุณปลอดภัยหรือเปล่าแอนเจล่าถามขึ้นก่อนผมบีบแขนหล่อนอย่างขอบใจเรียบร้อยแล้วเสียงปืนเมื่อกี้ล่ะผมซัดพวกมันนี่ไปเถอะตามผมทางนี้ระวังหน่อยนะทางมันแคบผมลืมไปคุณควรเป็นคนนำทางนี่น่ะคุณเป็นคนที่นี่คุณเถอะช่วงหุบเขาตอนนี้ฉันไม่ค่อยได้มาหรอกเอาไว้ออกทางโน้นถ้าเผื่อเป็นทางที่ฉันเคยมาบางทีอาจช่วยคุณได้บ้าง เราพากันเดินอย่างระมัดระวังเกือบครึ่งชั่วโมงจึงออกมาถึงบริเวณพื้นที่เชิงเขาโล่งกว้างได้ยินเสียงน้ำไหลผมตะแคงหูฟัง เหมือนเสียงน้ำก็ใช่นะสิลำธารสายนี้จะไหลลัดเลาะลงไปยังหุบเขาข้างล่างอาจเป็นถิ่นของแม่สาวคนนี้ก็ได้ฉันว่าถ้าจะให้ปลอดภัยคุณใช้ทางน้ำดีกว่าทางบกเพราะป่านนี้พวกจามขาวออกดักทุกเส้นทางแล้วถ้ามันเป็นลำน้ำเราจะว่ายไปยังไงไหวเหรอไม่ไหวละมั้งแอนเจล่าใครบอกจะให้คุณว่ายน้ำไปเห็นกอกล้วยป่านั่นไหมตัดมาใช้เป็นแพสิมาฉันช่วยคุณเถาวัลย์กับต้นกล้วยป่าจะเป็นแพพาเราล่องสู่พื้นที่ข้างล่างโดยปลอดภัยเชื่อว่าพวกนั้นคงไม่คิดว่าเราจะหลบหนีทางนี้หรอกเร็วเข้าสิผมกับหล่อนช่วยกันโค่นต้นกล้วยป่าที่ขึ้นหนาแน่นโดยมีราณีเป็นคนลากกว่าจะได้มันมากพอผูกแพจำเป็นขึ้นมาก็เล่นเอาเหนื่อยเหงื่อโชกเปียกปนไปกับน้ำที่เราเข็นเอาแพจำเป็นลงไปใช้กิ่งไม้คนละอันแทนไม้ค้ำถ่อผลักแพหยวกกล้วยลอยละลิ้วไปตามทางน้ำไหลผมนึกในใจตอนแรกว่าแพหยวกกล้วยเช่นนี้มันจะทานน้ำหนักหรือพาเราไปได้ไกลสักเพียงไหนแต่หลังจากมันลอยละลิ้วตามน้ำอันเชี่ยวกรากมาพักใหญ่ก็เริ่มแปลกใจในความสามารถในการรับน้ำหนักของมัน จำนวนต้นกล้วยที่เพียงพอกับเราทั้งสามช่วยให้มันจมลงไปต่ำกว่าผิวน้ำเพียงเล็กน้อยเราช่วยกันค้ำช่วยกันถ่อไม่ให้มันติดตามรากไม้ใหญ่ที่ยื่นออกมาหรือต้นไม้ที่ล้มพาดขวางและเราเริ่มห่างจากจุดเริ่มเดินทางมาเรื่อยๆจนรุ่งสางไก่ป่าบนฝั่งอันรกทึบขันเจ้ยแจวผมก็ชักเอะใจ แอนเจล่าเราเดินทางกันมานานแล้วนะมันควรถึงเขตที่อยู่พวกทวายเสียทีผมจำได้ว่าตอนผมขึ้นไปบนภูเขาพวกคุณผมใช้เวลาเดินไม่กี่ชั่วโมงนี่ หล่อนยิ้มให้เส้นผมเปียกน้ำแห้งแล้วมันปลิวไสวไปตามแรงลมเราเริ่มมองเห็นกันถนัดเพราะแสงสว่างปรากฏขึ้น คุณลืมไปแล้วเหรอลำน้ำที่ไหลลัดเลาะมาตามหุบเขาย่อมวกวนและยาวนานกว่าทางเดินที่มนุษย์ตัดขึ้นเป็นธรรมดาฉันว่าอาจจะเกือบเที่ยงวันนั่นแหละคุณถึงจะใกล้ถิ่นที่อยู่ของคนพื้นราบจริงของหล่อนผมไม่น่าลืมเรื่องนี้เลยพับผ่า จากแสงสว่างที่ปรากฏขึ้นผมเพิ่งเห็นชัดว่าสองสาวอยู่ในสภาพเช่นไรแอนเจล่านั้นแน่นอนเรือนกายของหล่อนเกือบจะเรียกได้ว่ากึ่งเปื่อยเพราะผ้าที่นุ่งห่มคลุมร่างมาบางส่วนฉีกขาดหลุดลุ่ยเผยให้เห็นทรวงอกนันหนามหึมาทั้งสองข้างขาวโพลนเกือบหมด ต่ำลงมาที่พันกายท่อนล่างคือส่วนที่ครั้งหนึ่งมันเคยเป็นผ้านุ่งสีขาวหมอๆแบบคนเผ่าเดียวกับหล่อนใช้แต่มันฉีกขาดชะเวิกชะวากเสียจนในการขยับร่างกายท่อนล่างบางหนนั้นมองเห็นขนลำไหลในบางส่วนหล่อนได้ชัดเจน สำหรับราณีคำเตือนของโจรทวายที่มีให้แก่ผมว่าระวังตัวจะลุ่มหลงหล่อนในตอนนี้ดูจะจริงซะแล้ว ใบหน้างดงามคมเข้มจมูกโด่งเป็นสันริมฝีปากอวบอิ่มทำให้หล่อนเป็นผู้หญิงที่ทรงความงามอย่างประหลาดร่างกายท่อนบนที่หุ้มห่อด้วยเสื้อที่ฉีกขาดจากการผจญภัยมาทำให้เห็นเนื้อขาวพองละเอียดนวลทรวงอกเปล่งปลั่งงอนช้อยที่กลมกลึงพุ่งผงาดออกมามองเห็นถนัดว่ายอดทรวงเป็นเม็ดเขื่องดันผ้าเด่นนูนออกมาตรงไหนไอหัวหน้าโจรทวายคนนั้นสมควรแล้วที่มันจะยอมเอาทองคำที่มันมีอยู่แลกกับผู้หญิงคนนี้ เกือบสี่โมงเช้าความหิวเริ่มรบกวนเราทั้งสามคนราณีบ่นขึ้นก่อนพอผมเห็นด้วยแอนเจล่าก็ชี้ให้เราถ่อแพหยวกกล้วยที่เริ่มจะเละเหลวเป็นบางต้นเข้าเทียบฝั่งแคบๆนั่นเดี๋ยวฉันหาปลาให้กินเองขออยู่ใต้ร่มไม้นี้ก็แล้วกัน ผมเกือบจะอ้าปากบอกหล่อนว่าหน้าที่นี้ควรเป็นของผู้ชายอย่างผมแต่สาวใหญ่ชาวจามขาวกระโดดลุยน้ำขึ้นไปตัดไม้ไผ่ลำเล็กๆมาแล้วเสี้ยมปลายแหลมเปียบผมนึกขึ้นได้ว่าแอนเจล่าเป็นคนที่หาเลี้ยงชีพด้วยการตกปลาและล่าสัตว์มาก่อนนี่นา หล่อนเดินท่องน้ำหายไปไม่กี่นาทีอยู่ทางนี้ผมกับราณีขยับเข้าหากันรสจูบที่ยังดื่มด่ำในความรู้สึกเมื่อคืนก่อนจะปีนเชือกลงมาทำให้หล่อนกับผมแค่มองตาก็รู้ความหมายเราเบียดกายเข้าหากันโอบกอดร่างของกันและกันไว้นอกจากริมฝีปากที่บดเบียดยังลืมหายใจ มือผมได้สัมผัสทรวงอกเต่งตังของหล่อนเต็มกำ จูบผมที่เลื่อนต่ำลงมาสัมผัสต้นคอและเนินอกอย่างช้าๆทำให้ราณีบิดกายไปมาตาหลีลงมือหล่อนลูบเปะปะตามร่างผมยังทนอยู่เฉยไม่ได้เสื้อขาดลุ่งริ่งของเมียสาวโจรทวายถูกปลดออกวางกองไว้โดยเจ้าของไม่ขัดขืนเลยแม้แต่น้อยอกที่พุ่งชูชันที่ผมมองเห็นเพียงบางส่วนของเนื้อขาวผุดผาดบัดนี้หลุดเป็นอิสระจากผ้าที่เคยห่อหุ้มมันไว้ตุ้มเต่งเป็นยองใหญ่ร่องอกเบียดกันแน่นมือขวายกขึ้นเกาะกลุ่มข้างซ้ายแล้วบีบเบาๆอุ้งมือสัมผัสความตึงแน่นของมันและยิ่งเมื่อหัวแม่มือผมเลื่อนไปแตะกับปลายฐานสีน้ำตาลปนแดงระเรือดูเหมือนมันจะขยายตัวเพิ่มขนาดและสีเปลี่ยนเป็นแดงจัดอย่างน่าตื่นใจใครเลยจะทนอยู่ต่อไปไหวผมก้มหน้าลงจะหลดปากเข้าหามันด้วยความพุ่งพล่านที่ฮือขึ้นมาในหัวอก ราณีถอนใจเบาๆมือของหล่อนยกขึ้นลูบซีกหน้าผมไปมาด้วยปลายนิ้วอย่างทนุถนอมโน้มตัวลงมากดทรวงอกส่วนที่เหลือแนบนุ่มเข้าหาปากผมอีก อืม ฉันไม่เคยพบอย่างนี้มาก่อนเลยหล่อนพึมพำเสียงพร่ามือลูบต่ำลงจากใบหน้าคลึงปลายนิ้วเรียวงามลงบนไหล่และลำแขนแกร่งด้วยกล้ามเนื้อของผมแล้วเลยล้ำเข้ามาที่ชายโครงซอกซอนลงหาช่องท้องสะดุ้งเมื่อมือเลยไปแตะต้องกับสิ่งหนึ่งเข้าแน่นอนหล่อนเองไม่ใช่สาวที่ไม่เคยกับสิ่งเหล่านี้การเปะปะใช้มือควานลงไปก็ย่อมมีจุดหมายปลายทางอยู่ที่ไหนผมเองก็รู้ดีแต่อาการหยุดชะงักคงเกิดขึ้นเพราะราณีคงนึกไม่ถึงว่ามันจะเป็นอย่างที่หล่อนได้สัมผัสถอนหน้าออกจากทรวงเปลือยเปล่าข้างนั้นผมจูบต่ำลงมาใหม่ริมฝีปากร้อนผ่าเผากดแนบลงไปที่เนื้อท้องนุ่มนวลราณีสะอึกเหมือนคนสำลักน้ำมือผมลูบต่ำลงไปดูเหมือนเวลานี้ผลไม้แห่งความรักความใกล้บ่มตัวสุกงอมเต็มที่ผมนึกถึงมะม่วงงอมจัดที่เอามาเก็บบ่มไว้จนเปลือกเหลืองอร่ามของมันปริแยกออกจากกันสุกเสียจนเนื้อนุ่มเละพอกัดลงไปน้ำหวานเหนียวของมันไหลออกมาชุ่มย้อยหยดไปตามคางทั้งหอมทั้งหวานอร่อยลิ้น เราเบียดกายเข้าหากันมือลูบไล้บนเนื้อหนังต่างฝ่ายต่างรู้ว่ามันควรไปคลุกเคล้าอยู่ส่วนไหนบ้างหล่อนคลางมือหยุดจากลูบเปลี่ยนเป็นกดแผ่นหลังของผมเข้าหาตัวหล่อนอย่างรุนแรงท่อนขาขยับเราเดินทางมาถึงเวลาที่ไฟในหัวใจกำลังจุดไหม้โหมแรงเต็มที่แล้วเราซุกตัวอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขหน้าของราณีแนบแผ่นอกของผมร่างทั้งสองกอดกันกลมเต็มเปี่ยมไปด้วยความพึงใจซึ่งกันและกันเมื่อเงาตระหง่านทอดอยู่เหนือร่างเราทั้งสองผมเองเป็นคนที่รู้สึกตัวว่ามีอะไรบางอย่างมาขวางกั้นแสงตะวันที่ส่องลอดใบไม้ข้างบนลงมาแม้ว่าสิ่งที่เคลื่อนที่เข้ามานั้นจะเงียบเชียบปานไหนก็ตามทีเงยหน้าขึ้นแอนเจล่านั่นเอง หล่อนกำลังยืนจังกาขาอวบใหญ่แข็งแรงทางออกจากกันปลายนิ้วจิกดินแน่นที่พื้นผมแหงนหน้าขึ้นมองเห็นบางส่วนของขนสีแดงเข้มและโคนขากำยำที่พันด้วยผ้าเก่าๆสกปรกผืนที่หล่อนพันกายอยู่หน้าท้องมีไขมันยื่นมาบ้างกำลังขยื่นขยับเช่นเดียวกับทรวงอกใหญ่ยานที่คล้อยเคลื่อนลงมามองเห็นปลายสีแดงออกค้ำกระเพื่อมขึ้นลงเพราะแรงหายใจผิดปกติ ริมฝีปากกว้างหนาเล็กน้อยนั้นอ้าออกในตาหล่อนลุกวาวแดงก่ำแสดงอาการไม่พอใจอย่างเต็มที่ผมนึกถึงภาพนางยักษ์ในวรรณคดีไม่ว่าจะเป็นผีเสื้อสมุทรหรือยักษ์สัมมนักขาในรามเกียรติ์แม้แอนเจล่าจะมีหน้าตาเหมาะเจาะสวยงามแต่อากัปกิริยาการแสดงออกท่าทีของหล่อนขณะนี้น่าเปรียบได้กับอมนุษย์เพศสตรีในเรื่องราวโบราณเหล่านั้น หล่อนมองเห็นถนัดชัดตาว่าเรากำลังทำอะไรกันอยู่มือที่ถือเหลาไม้ไผ่แหลมเปียบเงื้อง่าสุดแรงจนกระทั่งทรวงอกข้างขวาของหล่อนตั้งผงาดยกชูชันขึ้นผมเห็นดวงตาแดงก่ำลุกวาวน่ากลัวก็เดาได้ทันทีว่าหล่อนจะทำอะไร อย่าอันเจล่า ผมตะโกนสุดเสียงขยับตัวแต่ช้าไปเสียแล้ววินาทีเดียวแท้ๆมือหล่อนเบี่ยงพับลงมาผมนึกว่าตัวคงเจอเข้ากับปลายอันแหลมคมของไม้ไผ่เสี้ยมปลายนั้นความแค้นที่หล่อนใจดำถึงขนาดจะสังหารผมได้ทำให้มือซึ่งควานไปกำด้ามปืนพกไว้ตวัดขึ้นมาแล้วยิงสวนไปทันที กระสุนปืนที่ระเบิดออกไปนัดนั้นทำให้ร่างสูงใหญ่ของแอนเจล่าหมุนไปทั้งตัวเพราะลูกปืนที่ระเบิดจากลำกล้องนี้ที่ยับยั้งไม้ปลายแหลมที่กำลังจะฆ่าชีวิตผมกับราณีให้หลุดพ้นมฤตยูไปได้อย่างหวุดหวิด เกือบชิบหายแล้วสิครับถ้าปลายอันคมกริบของมันไม่เฉยไปทางอื่นซะก่อนแน่นอนทั้งผมและเมียสาวในโจรทวายคงตายติดกันอย่างทุเรศแน่ ผมเหนี่ยวไกปืนนัดนี้ออกไปแล้วถึงคิดได้แม้จะเป็นการยิงเพื่อป้องกันชีวิตตัวเองก็ตามแต่หล่อนแอนเจล่ากำลังทรุดฮวบลงบิดกายไปมากระเด็นห่างจากจุดที่ถูกยิงเกือบยี่สิบหลา ผมผ่าจากร่างของราณีเพ่นพรวดเข้าหาสาวชาวจามขาวผู้กำลังต่อสู้กับความเจ็บปวดด้วยใบหน้าที่แสดงให้เห็นชัดผมคุกเข่าลงข้างๆหล่อนหลังจากเสียบปืนพกไว้มิดชิดช้อนที่ใต้ต้นคอยกเรือนกายอวบใหญ่ของแอนเจล่าขึ้นมาตะกองกอดใบหน้าที่ดูเหี้ยมเกรียมกร้านด้วยแดดลมของหล่อนเปิดยิ้มทันทีทั้งๆที่น้ำตากำลังคอหน่วยที่เบ้าตาทั้งสองทำท่าจะหยดย้อยมาด้วยซ้ำ กาลัน หล่อนพึมพำชื่อผมเบาๆยกมือโอบรอบคอไว้แต่ทำได้เดี๋ยวเดียวก็หมดกำลังมืออ่อนพลอยร่วงลงไป ผมเสียใจแอนเจล่า พูดได้เพียงเท่านั้นก้มลงดูบาดแผลที่ถูกกระสุนปืนของหล่อนมันเจาะลึกเข้าวางอกหล่อนพอดีถ้าเบี่ยงทางซ้ายอีกไม่เกินสององคุลีหัวใจแอนเจล่าคงระเบิดกระจุยไปแล้วเลือดแดงเข้มทะลักออกมาทรวงอกใหญ่ยานที่ผมเคยเคล้นเขาดอมดมทั้งจูบไซซอนด้วยจมูกและปากบัดนี้กำลังแดงเถือกไปหมดเหมือนใครเอาซอสมะเขือเทศไปละเลงไว้บนอกหล่อน จากลักษณะบาดแผลที่โดนกระสุนแบบนี้ผมมองไม่เห็นทางว่าแอนเจล่าจะรอดชีวิตไปได้แต่แปลกที่กำลังใจของหล่อนยังกระเพชรกระหินแข็งแกร่งแทบไม่น่าเชื่อว่าคนที่โดนกระสุนปืนขนาดนี้ที่บริเวณร่างกายที่เรียกว่าส่วนสำคัญจะมีอาการทรหดอดทนฝืนยิ้มแถมไม่มีเสียงครวญครางหลุดจากปากเหมือนผู้ชายโดนปืนบางคนด้วยซ้ำขนาดทหารอาชีพเจอเข้ายังอยู่ไม่ไหวสมหาอะไรกับผู้หญิงคนหนึ่งเล่าครับแต่แอนเจล่าต่างกับคนอื่นตรงที่หล่อนฝืนใจทนสู้ความเจ็บปวดโดยไม่ปริปากนอกจากกรามที่บดกันนูนขึ้นเป็นสันเท่านั้น แอนเจล่าผมขอโทษผมไม่คิดเลยว่าต้องทำกับคุณแบบนี้ ผมพูดอีกหนเมื่อหล่อนไม่ตอบคราวนี้สาวจามขาวเผยอริมฝีปากเปล่งเสียงออกมา ฉันเข้าใจดี ฉันไม่ว่าเธอหรอกก็ถ้าเพียงแต่แองเจล่าจะไม่ยกไม้ไผ่นั้นผมก็คงไม่ หล่อนส่ายหน้านิดหนึ่งในตาเริ่มมีน้ำตาไหลออกมาช่างมันฉันคงฆ่าเธอกับนางคนสวยนั้นได้จริงๆการันฉันไม่ได้เล่าให้ฟังถึงนิสัยของคนจามขาวเราจะไม่ปล่อยให้ผัวหรือเมียของพวกเราไปเป็นสมบัติของคนอื่นโดยมีลมหายใจเป็นอันขาดแต่ถ้าหากเธอตายเพราะฉันแองเจล่าก็จะไม่มีชีวิตอยู่เหมือนกันก็จะฆ่าตัวตายทันทีแต่นี่โชคของการันยังดีฉันเองต้องเป็นฝ่ายตายและการันคงไม่ฆ่าตัวตายเหมือนที่ฉันต้องทำหรอกนะถ้าหากฉันตายไปแล้ว ใจดีๆแอนเจล่าเธอคงไม่เป็นอะไรหรอกหล่อนส่ายหน้าพูดเบาลงนิดหนึ่ง ฉันรู้ตัวดีอย่าพูดอย่างนั้นเลยการันตาฉันเริ่มจะมัวอาการปวดหายไปแล้วนี่ยังไงล่ะความตายมันกำลังเดินทางมาหา ผมชักใจไม่ดีดูในตาหล่อนลอยพิกล การัน หล่อนเรียกชื่อผมแล้วค่อยๆหลับตาผมรีบเขย่าข้อมือหล่อนแองเจล่าแองเจล่า ในตาสาวจามขาวผู้น่าสงสารลืมขึ้นแล้วหรี่ลงแต่คราวนี้ไม่ปิดเหมือนเมื่อกี้ ฉันฉันยังไม่ตายหรอกจูบฉันสิ ผมพิพักพิพ้วนกับคำขอร้องของหล่อนเพราะเรือนกายที่โชกไปด้วยเลือดทั้งตัวของหญิงสาวส่งกลิ่นคาวเลอะลื่นเปียกไปทั่วแต่ก็จำใจคนจะตายผมควรทำตามหล่อนร้องขอเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิต ผมก้มลงจูบที่ริมฝีปากเย็นชืดของหล่อนเบาๆพอถอนจูบออกหล่อนพึมพำ ขอบใจทำไมไม่จูบที่นมฉันล่ะมันเคยทำให้เธอมีความสุขไม่ใช่เหรอเมื่อเรานอนอยู่ด้วยกันฉันกำลังอยู่บนตัวเธอคืนนั้นเธอจำได้หรือเปล่าเธอเอามือของเธอมาลูบประคองมันไว้รวบมันยกหัวขึ้นมาจูบเธอชอบจูบมากไม่ใช่เหรอจูบมันอีกสิฉันก็ชอบไม่เคยมีลิ้นผู้ชายแตะต้องเนื้อตรงนั้นของฉันมาก่อนเลยกระทั่งเจอเธอการันฉันรู้สึกพิกลจูบมันอีกสิ เสียงหล่อนเบาลงทุกทีผมก้มหน้าพยายามจะหาส่วนของทรวงอกที่พอจะวางปากหรือแตะลิ้นลงได้โดยไม่เปื้อนเลือดแต่มันแทบไม่มีที่เว้นว่างเพราะเลือดเลือดและเลือดแดงเถือกไปหมดอาการหายใจของแองเจล่าก็ชักขาดเป็นห่วงๆผมตัดสินใจหลับตาก้มลงแนบใบหน้ากับทรวงอกใหญ่มหึมาแต่บัดนี้แบะห่างออกจากกันไปกองอยู่บนชายโครงด้านนอกทั้งสองข้างเพราะแองเจล่าแอนตัวนอนหงาย ผมจูบลงไปบนความเปียกเป็นเมือกลื่นของเลือดที่ยังหลั่งออกมาปลายลิ้นกวาดไปบริเวณปลายจะงอยฐานแองเจล่ารสเฟื่อนคืนๆของเลือดขนถูกลิ้นผมเต็มลักหล่อนคลางเบาๆเป็นลักษณะการออกเสียงที่ผมจำได้ว่าแองเจล่าเปล่งมันเมื่อหล่อนกำลังได้รับความหฤหรรษ์สุดขีดเมื่อผมกับหล่อนกำลังหาความสุขในคืนแรกที่หล่อนรับผมไว้ใต้ชายคาบ้านจากนั้นเสียงนี้ของแองเจล่าที่เปล่งออกมาก็เงียบหายไปผมสะดุ้งเฮือกหล่อนสิ้นใจแล้วอย่างนั้นหรือ มือแตะที่ชีพจรทุกอย่างหยุดนิ่งเรียบร้อยแองเจล่าตายแล้ว ผมค่อยๆวางร่างที่ยังอ่อนปวกเปียกของสาวใหญ่ผู้น่าสงสารถ้าจะพูดว่าความตายของผู้หญิงคนนี้เกิดขึ้นเพราะผมก็น่าจะไม่ผิด ชีวิตหล่อนเริ่มเจอกับเรื่องร้ายตั้งแต่ผมย่างก้าวเข้าไปเจอกับหล่อนจากนั้นแอนเจล่าก็โดนจับและหนีมาเพื่อมาถูกลูกปืนของผมเองไม่ใช่ใครอื่นเลย ผมวางหล่อนเบาๆอย่างทนุถนอมราวกับว่าแอนเจล่าจะมีความรู้สึกดึงเสื้อที่ขาดวิ่นมาปิดอกมโหฬารที่ชุ่มโชกด้วยโลหิตขยับตัวลุกขึ้นถอยออกมา จูบหล่อนจนนาทีสุดท้ายเชียวหรือ เสียงเล็กๆของราณีดังขึ้นข้างหลังหล่อนคงเฝ้าดูการสั่งลาของแอนเจล่ากับผมตั้งแต่เริ่มแรกจนนาทีสุดท้ายของชีวิตหญิงม่ายผู้นั้นผมไม่ได้ตอบคอหอยตีบตันไม่อยากพูดจาอะไรรู้สึกถนัดว่ามือนุ่มๆของราณีเหนี่ยวดึงผมค่อนข้างแรง ไปเถอะหล่อนตายแล้ว ผมตามราณีมาเหมือนคนกำลังละเมอจิตใจว้าวุ่นไปหมดทั้งเสียใจทั้งสงสารใจคอหดหู่กับความตายของผู้หญิงจามขาวคนนี้ถึงแม้ว่าหล่อนจะฆ่าผมกับราณีอยู่แล้วก็ตามแต่ผมก็รู้ว่าหล่อนรักและจริงจังกับผมเพียงไหน โน่นไงหมู่บ้านพ้นแนวป่าด้านซ้ายลำธารก็ถึงแล้ว เสียงร้องอย่างตื่นเต้นของสาวทวายทำให้ผมชักรู้สึกตัวบ่ะนี่เดินมาไกลโขเหมือนกันเหลียวหลังไปดูมองเห็นทิวเขาก็เกิดเหตุสลดใจเราทิ้งมันไว้ลิบๆนั่นหมู่บ้านเธอเหรอราณีใช่สิพวกนั้นคงตื่นเต้นกันใหญ่ถ้าหากฉันโผล่เข้าไปตอนนี้แล้วก็ ผมหันมาดูแม่สาวสวยผู้อวบอิ่มไปทั้งกายยังสนเทพูดพิลึกแฮะ คุณพูดยังกับจะไม่เข้าไปอย่างนั้นแหละราณี หล่อนยกมือที่กุมข้อมือผมไว้ตลอดทางขึ้นมาจับไหล่แล้วหันมาให้ผมประจันหน้ากับหล่อนดวงตาคมกริบวาววามหญิงสาวจ้องประสานสายตากับผมคนตายาวงอนกระพริบไปมา กาลันคุณจะได้อะไรตอบแทนในหมู่บ้านของผัวฉันถ้าคุณพาฉันเข้าไป ทีแรกผมว่าจะไม่พูดแต่นึกอีกทีเรื่องนี้ไม่เห็นต้องปิดหล่อนตรงไหนประเดี๋ยวก็รู้บอกซะเลยจะได้สิ้นเรื่อง ก็เป็นรางวัลที่คุ้มค่าเสี่ยงตายผัวคุณจะให้ทองคำเป็นรางวัลผมถ้าสามารถพาคุณกลับไปส่งได้คุณพอใจเหรอเอ้าแล้วกันไงพูดอย่างนั้นล่ะราณีใครมั่งไม่สนใจทองคำที่ว่าแม้ว่าคุณจะไม่มีโอกาสได้อยู่กับฉันคุณเห็นทองสำคัญกว่าฉันใช่ไหม เจอคำถามนี้เข้าไปผมผะอืดผะอมยังไงไม่รู้พุทโธผัวหล่อนยังคาอยู่ทั้งคนจะให้ผมสนตัวหล่อนจะไปมีประโยชน์อะไร ก็คุณไม่ใช่คนตัวคนเดียวนะราณีถึงยังไงผมก็รู้ดีว่าไม่มีวันได้อะไรแน่ๆถ้าหากจะหวังคุณจากหัวหน้าโจรคนนั้นแล้วก็อย่าพูดถึงมันดีกว่าบอกแค่ว่าคุณรักฉันหรือเปล่าพูดมาสิแน่นอน ผมคิดว่าผมพูดด้วยความจริงใจนะราณี คุณแน่ใจนะว่าคุณเห็นฉันมีค่ากว่าทองที่คุณจะได้เป็นรางวัล ผมมองเข้าไปในดวงตาของหล่อน แน่แน่ที่สุด ราณีโผล่เข้ากอดคอผมไว้ปุบปับยังไม่นึกไม่ฝันทรวงอกอิ่มงามของหล่อนเบียดดันหน้าท้องผมแน่นเข้ามาเพราะเมื่อยืนเทียบกันราณีต่ำกว่าผมเกือบคืบเห็นจะได้พอส่วนนั้นของร่างกายเจอกับหน้าอกคลัดเคร่งตูมเต่งของหล่อนเข้ามันก็ชักยังไงยังไงขึ้นมาซะอีกแล้ว การันฉันชื่นใจที่สุดเลยที่ได้ยินคำนี้จากปากคุณ หล่อนเขย่งปลายเท้าจ่อปากมากระซิบที่หูผมหลังจากทั้งกอดทั้งจูบยังหนักหน่วง สามสี่ ทีติดกันผมเองก็ยังงงที่ราณีพูดมันดูมีความหมายยังไงชักจะเดาไม่ถูกหล่อนชื่นใจเมื่อผมบอกว่าผมรักหล่อนยิ่งกว่าทองที่จะได้เป็นรางวัลจากผัวจอมโจรของหล่อนเองแค่นั้นนะหรือและยิ่งงงหนักขึ้นเมื่อหล่อนจูงมือผมออกเดินพูดด้วยเสียงร่าเริง ถ้าคุณรักฉันเราก็ไปกันเถอะ เดินตามหล่อนมาสี่ห้าเก้าก็เอะใจก็หล่อนชี้ทางไปหมู่บ้านโจรกู้ชาติทวายทางขวาแต่นี่ลานีไงพาพาผมเลาะตามริมฝั่งลำธารมาทางซ้ายมันมีเส้นทางอะไรที่ใกล้กว่างั้นหรือ คุณจะพาผมไปทางไหนทางเข้าหมู่บ้านมีหลายทางเหรอลานีไม่ใช่หรอกการันคุณสังเกตลำธารสิเป็นยังไง ผมมองไปที่กระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวกรากเอดูมันชักจะกว้างขึ้นทุกทีสภาพลำธารตามภูเขาเมื่อตะกี้ที่เราเดินเลาะมันค่อยหายไปทำท่าจะเป็นแม่น้ำใหญ่และสองฝั่งเริ่มห่างกันเข้า ลำธารเปลี่ยนเป็นแม่น้ำ ผมตอบหล่อนขณะที่หล่อนเกาะเบียดชิดเข้ามาใช่มันเป็นแม่น้ำแล้วจริงๆทีนี้คุณก็เดาออกสินะพอเลยแม่น้ำสายนี้จะเป็นอะไรแม่น้ำในเกาะของพวกทวายมีสายเดียวไหลจากภูเขาลงหาที่ต่ำข้างล่าง ผมหันมามองหน้าหล่อน งั้นมันก็กำลังไหลลงทะเลใช่คุณทายถูกเรากำลังหาทางลงทะเลกันไงล่ะที่หมู่บ้านชาวประมงฉันมีคนรู้จักหลายครอบครัวคนพวกนี้พร้อมพาเราไปไหนได้ทั้งนั้นฉันเคยให้ความช่วยเหลือพวกนี้ตลอดจนลูกหลานด้วยยาและอาหารมาหลายหน จะไปหาเขาทำไมคุณน่าเข้าหมู่บ้านนี่ยิ่งเดินยิ่งห่างออกห่างออกเรากำลังหันหลังให้หมู่บ้านโจรทวายไม่ใช่เหรอใช่ฉันไม่ไปหาพวกนั้นแล้วฉันจะไปกับคุณเดี๋ยวลงเรือแล้วให้เขาไปส่งเราที่เกาะสอง ผมแทบไม่เชื่อรูหูเกาะสองที่ลานีพูดก็หมายถึงวิกตอเรียปอยต์ดินแดนอันคาบเกี่ยวกับไทยตรงเขตจังหวัดระนองนั่นเอง ไปเกาะสองกลับไทยเอ๊ะคุณล้อผมหรือเปล่าทำไมคุณคิดว่าฉันพูดเล่นการันฉันพามาที่นี่ไม่ยอมขึ้นเนินเขาที่ผ่านมาก็เพราะไม่ต้องการกลับไปหาตาแก่หัวหน้าโจรนั่นอีกรู้หรือเปล่าฉันไม่เคยนึกพิศวาสเขาเลยตั้งแต่อยู่มาด้วยกันเกือบสองปีอ้าว ผมได้แต่อุทานเป็นอย่างนั้นไปเจอกับหนุ่มใหญ่ร่างบึกบึนกว่ายังผมเข้าทีสองทีแม่นี่ติดหนับทิ้งผัวเลยหรือนี่งั้นทองคำมันเป็นค่าจ้างผมผมก็อดนะสิใบหูร้อนฉี่บอกตรงๆชักเสียดายผมตั้งใจอยู่แล้วทีเดียวอีตอนขึ้นไปบนดินแดนพวกจามขาวว่าเมื่อเอาราณีลงมาได้พอหัวหน้าโจรทวายให้ทองคำตามที่มันรับปากไว้ผมข้ามไปฝั่งไทยก็เปลี่ยนฐานะทันที แหมถ้าผมมีโอกาสเอาทองจากผัวคุณก่อนแล้วค่อยหาโอกาสหลบข้ามไทยไปด้วยกันก็สวยสิทองคำจะได้เป็นทุนตั้งตัวในชีวิตได้ด้วย ราณีหัวเราะบีบแขนกำยำของผมหนักๆคุณต้องการเงินเหรอเอาเท่าไหร่อย่าไปสนใจสัญญาบ้าๆนั่นเลยรู้ไหมตาแก่หัวหน้าทวายพวกนั้นน่ะแกบรมมาหึงขนาดหนักทุกคนรู้ดีว่าแกเป็นคนยังไงทองคำที่คุณได้รับสัญญาแต่ว่าเขาจะให้คุณเป็นรางวัลที่พาฉันรอดมาให้เขาได้นี่แล้วคุณก็ต้องเป็นเจ้าของมันแน่ถ้าคุณเจอกับเขาใช่ไหมก็ใช่น่ะสิผมถึงบอกคุณว่าทำไมรีบไปรอเอาทองก่อนไม่ดีกว่าเหรอ <laughs> หล่อนหัวเราะเบาๆก่อนอธิบายต่อเสียงดัง การันตาแก่คนนี้ขี้หึงอย่างที่สุดอย่างที่ฉันบอกพอคืนนี้ฉันกลับไปหาเขาเข้านอนด้วยกันเขาต้องซักให้วุ่นทีเดียวถึงเรื่องคุณว่ามีอะไรข้องแวะกับฉันไหมตลอดเวลาที่เดินทางกันมาเพียงสองคน อ้าวแล้วจะไปบอกความจริงทำไมคุณก็พูดได้นี่นาราณีว่าเราก็มัวแต่หนีพวกเปรตบนภูเขานั้นจะมามีเวลาทำอะไรได้ มันไม่ง่ายอย่างที่คุณแนะนำไว้หรอกนะเขาอาจจะเชื่อแต่สักครู่ก็เกิดระแวงขึ้นอีกและช่วงนี้แหละคุณต้องตายเขาจะสั่งคนไปฆ่าคุณทันทีเหมือนกับที่เขาเคยทำแบบเดียวกับผู้ชายที่เขาสงสัยว่าฉันไปมีอะไรในใจด้วยคุณต้องตายจริงๆการันเชื่อฉันเถอะฟังหล่อนด้วยความงงแต่ผมก็ชักปลงกับเรื่องอื่นๆเมื่อรู้ตัวว่าตัวเองจะได้กลับคืนสู่ผืนแผ่นดินไทยอันเป็นที่รักอีกครั้งโดยร่างกายปกติทุกอย่างรอดจากมือนรกที่กวักมือเรียกหาตลอดเวลาที่ออกบินนอกประเทศ คุณแน่ใจว่าจะไปกับผมจริงๆนะราณีถามหล่อนให้แน่ใจอีกทีเพราะผู้หญิงสวยสดหุ่นรัดลึงใจแบบนี้อีกกี่ชาติจะหาได้ถ้าไม่ชวนหล่อนไปอยู่กินด้วยกันซะเลยมีเมียซะทีเบื่อชีวิตละหกระเหินเสี่ยงความตายความพิการที่ผ่านมาแย่แล้ว ฉันจะตามคุณไปทุกหนทุกแห่งการัน ผมมองหล่อนอย่างชื่นใจขณะนี้เราใกล้ถึงหมู่บ้านชาวประมงริมฝั่งมองเห็นหลังคาบ้านและเรือหาปลาที่จอดอยู่สี่ห้าลำได้ถนัดเราคงจูงมือกันเดินไปเรื่อยๆ การันคุณไม่สนใจที่ฉันถามคุณว่าคุณต้องการเงินเท่าไหร่ให้บอกฉันไม่อยากรู้เหรอฉันจะเอาเงินจากที่ไหน นั่นน่ะสิผมเพิ่งนึกถึงคำพูดหล่อนขึ้นมาเดี๋ยวนี้เองเลยผงกหัวรับเป็นทำนองว่าอยากรู้ ฉันแอบเอาเงินที่ได้จากการขายทองคำที่ตาแก่ขี้หึงปล้นจากพวกพม่าไปเข้าธนาคารที่จังหวัดระนองไว้เยอะแยะแล้วเพราะฉันหวังว่าวันหนึ่งฉันต้องเข้าไปอยู่เมืองไทยแน่ชีวิตที่ต้องเสี่ยงกับความตายและความลำบากลำบนจากการเป็นนายโจรบนภูเขาทำให้ฉันคิดหนีตาเฒ่านั้นตลอดเวลาไหนจะทหารพม่าไหนพวกชุมโจรด้วยกันแม้จะเป็นโจรการเมืองแต่ก็ดุร้ายกักขระใครเราจะอยากอยู่ด้วย บะนี่หล่อนคิดหนีอยู่ก่อนแล้วผมไม่ยักกะรู้ฮะ คุณฝากไว้สักเท่าไหร่พอจำได้หรือเปล่าราณี หล่อนตอบทันทีโดยไม่ต้องคิด เดือนที่แล้วบัญชีฉันมีสามสิบสามแสนเงินบาทของคุณนะพอไหมสำหรับตั้งต้นชีวิตสองคน สามสิบสามแสนบาท ผมตะโกนออกมายังตื่นเต้นเต็มทีสามสิบสามแสนบาทให้ตายห่าเถอะครับเงินขนาดนี้ใช้ดีๆก็อยู่สบายถ้าหากจะอยู่ง่ายๆไม่ทะเยอทะยานอะไรมากหนักหนาสามสิบสามแสนบาทมันก็สามล้านสามแสนบาทบะอย่างนี้ก็ต้องเรียกว่าพอผมกับหล่อนข้ามไปถึงที่นั่นเราก็เป็นเศรษฐีคู่หนึ่งเลยทีเดียว เป็นอะไรหล่อนเลิกคิ้วถามผมยังแปลกใจในท่าทางตื่นเต้น เงินที่ฉันบอกมันมากหรือเปล่า มากมากทีเดียวมากพอตั้งต้นชีวิตได้อย่างผาสุกที่สุดเงินจำนวนนี้มากพอซื้อบ้านที่ดินรถยนต์ในเมืองไทยและยังเหลืออีกด้วย ฉันอยากค้าขายฉันชอบชีวิตแม่ค้าเราเปิดร้านขายของกันนะการันเลือกเมืองที่อยู่ห่างระนองหน่อยแต่ต้องอยู่ทางใต้นี่แหละฉันชอบทะเลไม่อยากจากมันอย่าห่วงเดี๋ยวผมจัดการให้เรียบร้อยราณี ถึงชายหาดหล่อนพบชาวประมงที่ออกมาต้อนรับอย่างนอบน้อมและเคารพนับถือเห็นได้ชัดว่าไม่มีใครรู้ว่าหล่อนกำลังจะหนีพอบอกชายกลางคนผมหยิกผิวดำแดงที่เป็นหัวหน้าครอบครัวว่าหล่อนต้องการให้พาไปเกาะสองชาวประมงที่เคยได้พึ่งพาราณีมาอย่างมากมายก็รีบรับคำรีบไปเตรียมเรือ อีกสิบห้านาทีต่อมาเราก็อยู่กลางทะเลมองเห็นฝั่งเขตแดนพม่าอยู่ไกลลิบๆเรือหาปลาลำนี้กำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเข้าหาชายฝั่งดินแดนประเทศไทยข้างบนเริ่มร้อนเจ้าของเรือกับลูกชายวัย สิบสี่ สิบห้า ขวบบอกให้ราณีกับผมลงไปหลบความร้อนในห้องที่มีอยู่เพียงห้องเดียวข้างล่าง ผมเห็นด้วยข้างบนร้อนจะตายโหงพระอาทิตย์แผดแสงเปรี้ยงแถมลมร้อนยังพัดเผาแขนเกรียมไปหมด ลงมาในห้องเล็กๆใต้ท้องเรือมันดูเย็นวูบขึ้นมาทันทีทันใดผมหันไปขัดดานปิดประตูราณีซึ่งมองอยู่ถามด้วยความสงสัย จะลั่นดานทำไมเราอยู่กับคนที่ตายแทนเราได้ไม่ต้องกลัวอะไรเลยตอนนี้ ผมเดินเข้าหาหล่อนยิ้มกลิ่มกางแขนออกรวบเอวดึงมาจูบที่ปากริมหูพลางกระซิบ เห็นที่นอนเล็กๆนั่นไหมสะอาดและน่ารักดีผมไม่เคยเจอที่นอนแบบนี้มานานหลายเดือนแล้วขอทดลองนอนหน่อยและถ้าให้สนุกต้องนอนด้วยกัน หล่อนเอานิ้วชี้จิ้มแรงๆที่คางผม แน่กลางวันแสกๆนะข้างบนพระอาทิตย์ร้อนเปรี้ยงอยู่เลยกลางวันนี่แหละดีมันไม่มืดสนุกออก ผมตัดบทหลังหล่อนลงไปนอนหงายพลางถอดเสื้อผ้าพัดละวันราณีก็พูดไปอย่างนั้นเพราะหล่อนเองนั่นแหละตัวสำคัญเห็นผมงุ่มงามหล่อนคงไม่ทันใจช่วยถอดชั้นในออกให้ซะด้วย ขยับตัวกลางขาโดยผมไม่ต้องเตือนลงแบบนี้จะเหลืออะไรกว่าเรือจะเกยฝั่งไทยน่ากลัวจะเปียกปอนกันแย่ซะก็ไม่รู้ไม่เคยคิดไม่เคยฝันแบบนี้มาก่อนความรักที่ติดตามด้วยความใคร่อย่างปุบปับรวดเร็วทันใจบนแผ่นดินโหดที่ผมผจญมาเปลี่ยนเส้นทางอย่างที่เรียกว่าหน้ามือเป็นหลังมือก็ว่าได้เมื่อข้ามมาถึงวิกตอเรียปอยต์และขึ้นเรือหางกลับมาระนองผมถึงรู้ว่าราณีเคยไปมาที่นี่จนคล่องรู้จักใครต่อใครในระนองยังกับเป็นคนแถวนั้น หลังการติดต่อธนาคารราณีผู้มีบัตรประชาชนไทยชื่อว่าปราณีสนิทคำวงก็ตกลงตามคำแนะนำไปหาซื้อที่อยู่อาศัยแล้วเปิดร้านค้ากันขึ้นที่ประจวบคีรีขันธ์โดยผมเองสาบานว่าจะไม่กลับไปทำงานเสี่ยงตายอย่างที่ผ่านมาแน่นอนและถ้าหากใครผ่านตลาดใหม่ประจวบคีรีขันธ์เมื่อไหร่เห็นป้ายร้านขายสินค้าสารพัดชนิดตั้งแต่ตู้เย็นถึงกระดาษชำระที่ชื่อว่าปราณีพาณิชย์นั่นแหละคือร้านของผมกับแม่สาวเลือดทวายที่ผ่านชีวิตแผ่นดินโหดมาด้วยกันยังหวิดอยู่หวิดตายมองเห็นพญายมเลยทีเดียวแต่เดี๋ยวนี้เราลืมมันหมดแล้วผมเป็นเพียงพ่อค้าธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งและหล่อนก็คือแม่บ้านซึ่งต่อไปต้องเป็นแม่จริงๆของลูกผมที่ทำท่าว่าจะเกิดมาในอีกประมาณเก้าเดือนสิบเดือนข้างหน้าแน่นอนเพราะกระสุนในตัวผมมันก็เหมือนกับลูกปืนกลอากาศบนเครื่องบินที่ผมเคยขี่คำว่าด้านหรือเสื่อมประสิทธิภาพไม่มียิงทีไรเปรี้ยงปร้างทุกทีรับรองคุณภาพปืนกระบอกนี้ยิงแล้วเห็นผลแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากผู้เขียน ก้องหล้าสุรไกรบันทึกส่วนหนึ่งของชีวิตอดีตเรืออากาศเอกการันลนภาคแห่งฝูงบินผสมบกสามสามหนึ่งส่วนหน้ากองทัพภาคที่สองซึ่งลาออกจากราชการรับบำเหน็จบำนาญเมื่อสองตุลาคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ขออภัยต่อบุคคลที่เอ่ยนามและพระนามในข้อเขียนทั้งหมดของกองบินซาตานที่ปรากฏต่อเนื่องการต่อเติมเสริมแต่งบางตอนที่สอดแทรกผู้เขียนขออภัยต่อเรืออากาศเอกการันลนภาคผู้เป็นเจ้าของเรื่องไว้ณที่นี้ด้วยที่ทำเพื่อเพิ่มความบันเทิงให้กับผู้อ่านเป็นสำคัญแต่ไม่ได้กล่าวข้ามเหตุการณ์อันเป็นภารกิจจริงในระหว่างการปฏิบัติงานในแผ่นดินต่างชาติการถูกยิงตกในดินแดนพม่าความผิดพลาดบกพร่องใดๆหากมีขอให้เป็นของผมก้องหล้าสุรไกรผู้เรียบเรียง หากกองบินซาตานมีความดีและเอื้อประโยชน์บ้างนั่นคือความกรุณาของเรืออากาศเอกการันลนภาคและภรรยาคุณปราณีผู้เขียนขอขอบพระคุณอีกครั้งด้วยความคารวะอย่างจริงใจ ก้องหล้าสุรไกรหมู่บ้านธนินทรดอนเมืองกรุงเทพมหานคร เก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง